ร่างที่แท้จริงของ Energy สปอนเซอร์จ๋าสปอนเซอร์ขอสปอนเซอร์หน่อยครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ เราอยู่ในคลิป Ben ten นะครับ ซึ่งวันนี้จะมารีวิวตัวที่มีชื่อว่า NRG หรือเรียกง่ายๆว่า Energy นะครับ ซึ่งตัวนี้นี่ต้องบอกว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะโกงนะครับ แล้วก็เป็นตัวมาใหม่ด้วยนะครับ มาดูกันว่ามันทำอะไรได้ครับ มาเริ่มจากแปลงร่างเลยตื้อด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 ื้อ Among Us ตัวนี้มันเหมือนกับ Among Us มากเลยเห็นไหม Among Us สีดำ <laughs> แต่ตัวเบิ่มๆหน่อยนะจะอ้วนๆหน่อยอุ้ยนะครับนะอามาดูกันว่าตัวนี้สามารถทำอะไรได้บ้างครับ กด Q นะครับ มันจะเป็นการสะสมพลังนะครับทำให้ตัวนี้ต้องบอกว่าเปล่งแสงสีแดงเลยนะนะ แล้วพอกด E นะครับจะเป็นการปล่อยพลังตีทำให้คนปลิวเลยนะครับ แล้วก็สร้าง damage นะครับนะ แล้วก็จริงๆมันจะมีอีก skill หนึ่งครับ เป็น skill ตัว R นะครับ มาดูกัน ต่อไปจะเป็น skill ตัว R นะครับ แต่ศึกร่างนี้จะไม่มีนะครับนะน่าจะเป็นอีกร่างหนึ่งนะครับ ก็คืออีกร่างหนึ่งก็หมายความว่าเราต้องสะสมไอ้ตรงแถบด้านข้างนะครับ ที่เป็นสีแดงเห็นไหมไอ้ตรงหลอด energy นะครับ มันจะเป็นรังสีรังสีนิวเคลียร์นะครับ ต้องสะสมให้เต็มนะครับนะอ่าเดี๋ยวผมไปสะสมก่อนนะครับ ตอนนี้ผมได้สะสมแต้มไอติมครบนะ <laughs> ไม่ใช่แต้มไอติมนะครับ จะเป็นนี่พลังสีแดงนะครับ หลอดสีแดงนะครับ หรือพลังนิวเคลียร์นะครับ มาดูกัน ให้กด E นะครับ อีกครั้งหนึ่งเออเฮ้ยพูดผิด ให้กด Q อีกครั้งหนึ่งนะครับ ดู โอ้ นี่มัน โอ้ เป็นร่างสีแดงของ Energy นะครับ เป็นร่างที่แท้จริงของ Energy ครับ ร่างที่แท้จริงของ Energy ก็จะตะโกนแบบนี้อะไรเอามาดูนะครับว่าร่างนี้สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ กด E นะครับจะเป็นการปล่อยลำแสงนี่นะครับนะ ซึ่งสร้าง damage เยอะกว่าธรรมดา เยอะกว่าไหมเยอะมั้ง <laughs> น่าจะเท่าเดิมนะครับนะอ่ะมาดูตัว R นะครับจะเป็นการระเบิดตัวเองนะครับ เห็นไหมนะจะเป็นระเบิดตัวตายนะครับ จะปล่อยรังสีนิวเคลียร์ออกมารอบๆตัวนะครับ แล้วก็สามารถบินได้ด้วยนะเออสำหรับตัว Energy นะครับนะร่างที่แท้จริงนะครับนี่ ก็กดตัว E นะครับนี่นะครับนะโอเคแล้ว Energy นะครับมันจะมีร่าง Ultimate สองแบบนะครับจะเป็น Ultimate แบบนี้แหละเออนะครับนี่อ่ะเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับนี่คือ Ultimate แบบร่างที่แท้จริงนะครับนะมันจะเป็นสีเขียวๆนี่ครับก็วิธีก็ความสามารถก็สามารถบินไม่ได้นะรู้สึกจะบินไม่ได้แต่จะพุ่งได้นะครับจะพุ่งได้อ่ะพุ่งได้อย่างนี้นะครับนะแต่บินไม่ได้นะครับแล้วก็กด E ได้นะครับยิงลำแสงได้แรงกว่าเดิมนะครับแล้วก็กดตัว R นะครับนี่กดตัว R สามารถระเบิดได้นะครับนะโอเคแล้วก็จะมี Energy อีกแบบหนึ่งนะครับ Ultimate Energy อีกแบบหนึ่งนะครับพูดพร้อมกันครับหนึ่ง สอง สาม Ultimate Energy นะครับจะเป็นร่างเขียวๆนะจะเป็นอมงเวอร์ชันเหลืองๆเขียวๆนะครับนะซึ่งก็ทำอะไรได้ก็เหมือนกับ Energy ทุกแบบนะครับก็กด E ได้นะครับแล้วก็ถ้าเป็นร่างที่แท้จริงก็จะกลายเป็นตัวเขียวๆแบบนั้นนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe บนเรือนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครยังไม่กดไลค์กด subscribe คลิปนี้นะครับกดเลยนะครับกด sub ไปด้วยกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบดู Ben ten นะครับเจอในหน้าแรกอะไรก็ตามแต่ค้นหาอะไรก็ตามแต่ แล้วยังไม่กด sub นะครับมึงพลาดกด sub ไปเลยนะครับนะจะได้รู้ดูคลิปดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับนะโอเคปะละแล้วก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับเป็นลิงก์ดิสนะครับสามารถมาเซิร์ฟ private ได้นะครับไปละ ไอ้เหี้ย